بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ก็ ต้อง ขอชุกรขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เมื่อวานเราก็ได้ พูดถึง ในหนังสือมุลัคค็อศอัลฟิกฮี ก็ได้พูดถึงความประเสริฐของการทำความเข้าใจกับ เรื่องศาสนาซึ่งตำราเล่มนี้ก็เป็น ตำราที่เกี่ยวข้องกับ วิชาฟิกก็คือหลักการที่เราปฏิบัติ ในศาสนกิจของเราไม่ว่าเรื่องของการละหมาดเรื่องอะไรต่างๆซึ่ง เป็นสิ่งที่เรา จำเป็นต้องเรียนรู้และก็ ทำความเข้าใจ ซึ่งวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง อะฮกะ บาบุนฟีอะฮกามิตตะฮาเราะห์วัลมิยาห์ สำหรับวันนี้ก็จะพูดถึงฮุกุมหรือกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ ความสะอาดและฮุกุมที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของน้ำประเภทต่างๆอินนัสศอลาฮิยะอัรรุกมุสซานีมินอัรกานิลอิสลามบะดะชะฮาดะตัยนี ซึ่งทำไมเราถึงต้องพูดถึงเรื่องของความสะอาด และพูดถึงเรื่องของน้ำเพราะว่า แต่จริงการละหมาดนั้นเป็นรุกลที่สอง จากรุกลอิสลามหลังจากที่ เราได้กล่าวคำปฏิญาณทั้งสองซึ่งชาดาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ที่สุด และเช่นเดียวกันก็ว่าวะฮิยะอันฟาริกะบัยนัลมุสลิมวัลกาฟิร เนการละหมาดนอกเหนือจากจะเป็น รุกลสำคัญลำดับสองรองจากการ กล่าวชาดาแล้วการละหมาดเนี่ยก็ได้อันฟาริกะเป็นสิ่งที่จะมา เป็นตัวแบ่งแยกบัยนัลมุสลิมวัลกาฟิร ระหว่างตัวของคนที่เป็นมุสลิมและ ตัวของบุคคลที่ไม่ใช่มุสลิม นี่คือจุดแบ่งแยกอีกประการหนึ่งที่ชี้เห็นถึงความสำคัญของการละหมาด เพราะในประเด็นตรงนี้ก็ ประเด็นของการทิ้งละหมาดเนี่ย นักวิชาการ ก็มีความเห็น ออกไป การทิ้งละหมาด คือบุคคลที่ ทิ้งละหมาดโดยมีอิอติกอดหรือว่ามีหลักความเชื่อว่าการละหมาดนั้น ไม่วาญิบไม่จำเป็นหมายถึงว่าเขามีความเชื่อเช่นนั้นว่า สาเหตุที่เขาไม่ละหมาดนี่เพราะว่าการละหมาดนั้นไม่ได้มีความจำเป็นใดๆกับชีวิตของเขา ถือว่าหากเขาเชื่อเช่นนั้น แน่นอนเขาก็เป็น บุคคลที่ได้ออกจากอิสลามไป ซึ่งต่อมาอีกประการหนึ่งที่เป็นความสำคัญของการละหมาดก็คือ วะฮิยะอุมูดุลอิสลามการละหมาดนั้นเป็นเสาหลักของอัลอิสลาม ซึ่ง เมื่อเราพูดถึงคำว่าเสาเนี่ยอาคารบ้านเรือนสิ่งต่างสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ย ไม่สามารถที่จะยืนหยัด อยู่ได้โดยปราศจากเสาค้ำยัน เช่นเดียวกันศาสนาอิสลามเนี่ยถ้ามีคนมาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นมุสลิม เขาเป็นมุสลิมมีชื่อมีอะไร แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาไม่ละหมาด ก็แสดงว่า คนคนนี้ก็ได้ทำลายเสาหลักของอิสลามก็คือการเป็นอิสลามของเขาก็ได้ ล้มลงมาเพราะว่า ไม่ได้มีเสาค้ำยัน ความสำคัญอีกประการก็คืออัวลุมายูฮาซบุอันฮุลอับ และแน่นอนไปในวันกิยามะห์เนี่ย คนเราจะ ถูกสอบสวนทุกการกระทำถึงอิบาดะห์ต่างๆที่เราได้ทำ และการละหมาดนั้นก็จะเป็น สิ่งแรกที่ อัลลอฮ์จะทำการสอบสวนจากอิบาดะห์ทั้งหมดที่เราได้กระทำ ฟะอินซอฮัตวะกุบิลัต หากการละหมาดของเขาเนี่ย ถูกต้อง การละหมาดของเขาถูกต้องและก็ถูกรับ กุบิละซาอิรุอามัลี การงานอื่นๆก็จะถูกตอบรับด้วยนี่คือประสิทธิภาพหรือความสำคัญของการละหมาด ดังนั้น เมื่อการละหมาดมีความสำคัญ การละหมาดมีความจำเป็น เรา ก็ จำเป็นต้องศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของการทำความสะอาด และเรื่องของน้ำ และก็ประการต่อมาว่าอินรุดดัตรุดดาซารุอามาลีและถ้าเกิดว่าการละหมาดของเราเนี่ย ไม่ถูกต้องและก็ไม่ถูกตอบรับ แน่นอนการงานอื่นของเราก็ จะถูกปฏิเสธไปด้วยเช่นกันนี่คือความสำคัญของการละหมาด วะกัดซุกิรติศศอลาฟีมาวาตินกะซีรมินัลกุรอาน อะลาซิฟาตินมุตะนะวิยะห์ โดย การละหมาดนั้นได้ถูกกล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมากมายด้วยกันหลายที่ด้วยกัน ซึ่งมากล่าวถึงในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ฟะตารตันยะมุรุลลอฮ์บิอิกอมะติฮา บางครั้งอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงการละหมาดเนี่ยโดยอัลลอฮ์ได้มีคำสั่งใช้ให้ดำรงรักษาไว้ซึ่งการละหมาด วะตารตันยุบัยยินุมาซียะตะฮาและบางครั้งการละหมาดเนี่ยถูกกล่าวถึง คุณลักษณะเด่นลักษณะพิเศษของการละหมาด วะตารตันยุบัยยินสวาบะฮาและก็บางครั้งการละหมาดเนี่ยถูกกล่าวถึงในลักษณะที่บอก อธิบายถึง ผลบุญของการละหมาด วะตารตันยุกรินุฮามะอัศบ วะยะมุรุบินอิสติอานะฮ์บิฮิมาอะลัชชะดาอิต และบางครั้งเนี่ยการละหมาดเนี่ยถูกไปกล่าวผนวกไว้ด้วยกับความอดทน และก็อัลลอฮ์ก็ได้ใช้ให้ ขอความช่วยเหลือ ต่อพระองค์ด้วยกับการละหมาด และการมีความอดทนในในยามที่ประสบกับความยากลำบาก หรือประสบกับสถานการณ์ที่คับขันเราก็ใช้ให้ละหมาดเยอะๆและก็ให้มีความอดทน และการละหมาดนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ วามินซุมากานัตกุรรตะอัยนิรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีฮาซิดดุนยา การละหมาดนั้นเป็นสิ่งที่ท่านนบี สิ่งที่นบีรัก อย่างหนึ่งหมายถึงว่า คนเราคนหนึ่งเนี่ยจะมีสิ่งที่ทำให้ตัวเองเพลิดเพลินสบายใจ แต่ตัวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะมีความเพลิดเพลินและมีความ รู้สึกสบายใจด้วยกับการละหมาด และการละหมาดนั้นก็ถือว่าเป็นฮินยะตุฮินยะตุนนบียีนเป็นเครื่องประดับประดาของบรรดานบี วะชีอารุสซอลิฮีนและเป็น และการละหมาดเป็นสัญลักษณ์เป็น เครื่องหมายของบรรดาคนดี วยาซิละตุนบัยนัลอับ วะบัยนะร็อบบิลอาลามีน และการละหมาดนั้นเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่มาเชื่อมสัมพันธ์ระหว่าง บ่าว ของอัลลอฮ์และ ตัวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นนี่คือ เราจะเห็นได้ว่าการที่เราอยู่ในโลกนี้เนี่ย บางทีเราจะเชื่อมสัมพันธ์กับ คนใหญ่คนโตเนี่ยเราก็ต้องมี สื่อกลางหรือมี บุคคลอีกคนที่จะพาเราเนี่ยไป พบกับคนใหญ่คนโตแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้สร้างอิบาดะห์อย่างหนึ่งเพื่อ ให้บ่าวของพระองค์เนี่ยทำการ ติดต่อพระองค์โดยตรงก็คือการละหมาด ฉะนั้น การสร้างสัมพันธ์ของบ่าวกับ พระเจ้าที่สร้างเรามานั้นด้วยกับการละหมาด แน่นอนเมื่อเราละหมาดเยอะๆละหมาดฟัรดู รักษาไว้อย่างดีและละหมาดซุนนะห์ ชนิดต่างๆเราได้กระทำเท่ากับว่าเรายิ่งมีสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นกับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อเรามีสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นกับอัลลอฮฺนั้น ทำให้เรา สามารถที่จะขอ อะไรจากพระองค์โดยตรงได้โดยที่ไม่ต้อง อาศัยสื่อใดๆเพราะว่าเมื่อเราเป็นคนที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็จะกลายเป็นคนที่ถูกรัก และก็เมื่อเราเป็นบุคคลที่ถูกรักนั้นอัลลอฮฺก็จะ ทรงดูแลช่วยเหลือเราในทุกสิ่งทุกอย่าง และการละหมาดนั้นวะฮิยะตันฮานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร แต่การละหมาดก็จะเป็นตัวมายับยั้งจาก การกระทำสิ่งที่เป็นสิ่งชั่วช้าสิ่งอนาจารสิ่งลามกอะไรต่างๆซึ่งการละหมาดนี้จะเป็นตัวหักห้ามเราไม่กระทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าเกิดว่าการละหมาดของเรานั้นเป็นการละหมาดที่ถูกต้องเป็นการละหมาดที่ บรรลุวัตถุประสงค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้กับเรา ولما كانت هذه الصلاة لا تصح إلا بطهارة المصلي من الحدث والنجس حسب القدرة على ذلك ดังนั้น การละหมาดนั้นจะ ถูกต้องไม่ได้เว้นแต่ ตัวของผู้ที่ละหมาดนั้นจะต้องสะอาดปราศจากจากสิ่งที่เป็นฮะดัษ จากสิ่งสกปรก ตามความสามารถที่เขาจะขจัดมันได้ وكانت مادة التطهر هي الماء أو ما يقوم مقامه من التيمم عند عدم الماء และ เมื่อสิ่งที่เป็นก็ได้สิ่งที่เป็นตัวจะมากระจัด ตัวทำความสะอาดในอิสลามเนี่ยก็คือม้าก็คือใช้น้ำ หรือสิ่งที่มามาแทน น้ำในในกรณีที่ไม่มีน้ำก็คือการตะยามุมก็คือ การใช้ฝุ่นที่สะอาด วะซรอันฟุกฮะรอฮิมะฮุมุลลอฮ์ ยับดะอูนะบิกิตาบิตตะฮาเราะห์ ลิอันนะฮาลัมมากุดดิมัต قدمت الصلاة بين الشهادتين على غيرها من من بقية بقية أركان الإسلام บรรดานักวิชาการ ก็ได้ เริ่มด้วยกับบทที่ว่าด้วยกับความสะอาด เนื่องจาก การละหมาดนั้นได้ถูกกล่าวลำดับ ลงรองลงมาหลังจากกล่าวคำปฏิญาณ ไว้ซึ่งตรงนี้ก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ลำดับรองลงมา ตามลำดับของ รุกนอิสลาม ซึ่งก็ได้ ความสะอาดนั้นเปรียบเสมือนอะไรมิฟตาฮุสศอละห์ ความสะอาดนั้นเป็นกุญแจที่จะไข ไปสู่การละหมาดหมายถึงว่า ถ้าเกิดเรา ไม่มีความสะอาดการละหมาดก็ไม่ได้ถูกเปิดขึ้นหมายถึงว่าการละหมาดนั้นไม่มี ประสิทธิภาพและไม่ถูกรับ กามาฟิลหะดีษมิฟตาฮุสศอละอัตตะฮูรเหมือนในหะดีษของท่านนบีได้กล่าวว่า กุญของการเหมือนในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากุญแจ ของการละหมาดนั้นก็คือความสะอาด และ แน่นอน สิ่งที่มาห้ามไม่ให้เราละหมาดก็คือฮะดัส ฮะดัสก็คือเปรียบเสมือนกับ แม่กุญแจที่ที่ล็อก ล็อกล็อกการละหมาดไว้ เมื่อเราทำการอาบน้ำละหมาดแน่นอนกุญแจเหล่านั้นก็จะถูกไขออกมา ดังนั้นความสะอาด ก็เป็นส่วนหนึ่งของเงื่อนไขของการละหมาด เรามาดูความหมายของของ คำว่าความสะอาดก็คืออันนะซาฟะ วันนะซาฮะอานินอักซาร์อิสซียะวัลมะนาวียะ ความสะอาดก็คือการปราศจากความก็คือความ บริสุทธิ์จากสิ่งสกปรกต่างๆไม่ว่าสิ่งสกปรกที่เป็นรูปธรรมที่ จับต้องได้ และสิ่งสกปรกที่เป็นนามธรรม ซึ่งความหมาย คำว่าในทางบทบัญญัติคำว่าอัตตอฮาเราะห์ในความหมายด้านฟิกหรือด้านบทบัญญัติศาสนาก็คืออิรติฟาอุลฮะดัส วะซะวาลุนนะยัส ก็คือการ กำจัด ฮะดัสฮะดัสก็คือสิ่งที่มาห้ามเราไม่ให้ละหมาดเช่นเรา มีเราก็ได้ มีสิ่งที่เป็นเช่นการอุจจาระปัสสาวะ หรือว่าสิ่งที่เป็นนายิสมาเปื้อนร่างกายหรือการมียุนุบอะไรต่างๆเมื่อการกำจัด ฮะดัสก็คือทำให้สิ่งสกปรกก็ ถูกกำจัดออกไปด้วยมันก็จะทำให้เราสามารถละหมาดได้ ในการกำจัดฮะดัสนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำพร้อมกับมีเจตนา ถ้าเรากำจัดฮะดัส สมมติเราจะอาบน้ำละหมาดเราแค่เอาน้ำมาราดตัวของเรา ให้สะอาดเกลี้ยงโดยที่เราไม่เจตนาก็ถือว่าไม่ไม่อยู่ในรูปแบบของ การกำจัดฮะดัสทางบทบัญญัติศาสนา ก็คือการใช้น้ำพร้อมกับการเจตนาฟีจามีอินบะดานีอิงอิงกานะฮะดัสันอักบัร การใช้น้ำให้เปียกทั่วทั้งร่างกายหากหากเรามีฮะดัสใหญ่ก็คือ เช่นเราได้ร่วมหลับนอนกับภรรยาแล้วก็ได้มีจุนุบอันนี้คือเราจะต้อง ใช้น้ำ เปียก ให้ทั่วร่างกายและก็เนียดเจตนาเป็นการยกฮะดัสใหญ่ เพื่อที่เราจะสามารถ ละหมาดได้หรือให้น้ำนั้นโดนอวัยวะทั้งสี่หากเป็นฮะดัสเล็ก เช่นเราไปผายลมไปอุจจาระปัสสาวะ ก็คือให้ น้ำนั้นได้ถูกอวัยวะทั้งสี่ใน การละหมาด หรือการใช้สิ่งที่มาแทน น้ำ ในกรณีที่ไม่มีน้ำหรือว่า น้ำมีแต่เราไม่สามารถที่จะ ใช้น้ำได้เช่นคนที่ป่วยบางทีก็ โดนน้ำแล้วจะก่อเกิดอันตรายกับ ตัวของตัวเองก็เลยอนุญาตให้สามารถใช้สิ่งที่มา แทนน้ำได้ ซึ่ง เขาเรียกว่าตะยัมมุม ซึ่งในคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว ถึงอายะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำตะยัมมุมก็คือการใช้น้ำโดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อะอูซุบิลลาฮิ วะอินกุนตุมมัรฎอเอาอะลาซะฟะรินเอาจาเอาจาอะฮัดุมินกุมมินัลฆาอิต เอาลามัสตุมุนนิซาฟะลัมตะจิดูมาอัน ฟะตะยัมมะมุศออีดันตัยยิบะ ฟัมซะฮู ฮุจูอะกุมวะอัยดีกุมมิน มายุรีดุลลอฮุลิยะญะอะลัยกุมมินฮะรัจ วะลากินยุรีดูลิยุฏอฮิรกุมวะลิยุติมมะนิอ์มะตะฮูอะลัยกุมละอัลละกุมตัชกุรูน ซึ่งในอายะหนึ่งที่เราได้กล่าวถึงการใช้ ใช้ฝุ่นแทนแทนในเรื่องของการอาบน้ำละหมาด เช่นนั้นอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะอินกุนตุมมัรดอและ หากพวกเจ้าในป่วย อยู่ในความเจ็บป่วย เอาอาลาซะฟรินหรือว่าอยู่ในขณะการเดินทาง เอาจาอะฮัดุมมินกุมินันกออิต หรือว่าคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเจ้าเนี่ย มาจากการถ่ายทุกข์เอาลามัสตุมุนนิซาหรือการสัมผัสภรรยา สัมผัสภรรยาตัวนี้ก็คือการร่วมหลับนอนก็ได้มีหะดัษใหญ่ ฟะลัมตะจิดูมาอันฟะตะยัมมะมุศออีดันตัยยิบะ โดยที่ ไม่มีน้ำ หมายถึงว่าคนหนึ่งเจ็บป่วย อาจจะโดนน้ำไม่ได้หรือคนกำลังเดินทางแล้วก็หาน้ำไม่ได้หรือมีหะดัษอะไรต่างๆก็ไม่มีน้ำ ฟะตะยัมมะมุศออีดันตัยยิบะ แล้วพวกเจ้าไม่ ไม่พบน้ำก็จง ใช้ดิน ใช้ดินมาแทนน้ำ ฟัมซะฮูบิฮูจูอิกุมแล้วลูบใบหน้าของพวกเจ้าและมือทั้งสองของพวกเจ้า ก็คือตะยัมมุมเขาเรียกว่ามี วิธีตะยัมมุมนั้นมีอยู่สองรูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งก็คือใช้ฝ่ามือทั้งสองตบลงบนพื้นดินครั้งเดียวแล้วลูบหน้า นี่คือรูปแบบ ที่หนึ่งก็คือใช้มือทั้งสองตบลงพื้น พื้นดินครั้งเดียวแล้วก็ลูบหน้า และหลังมือทั้งสองถึงข้อมือ ลูบจาก เริ่มลูบหลังมือขวาก่อน แล้วลูบหลังมือซ้าย ส่วนวิธีที่สองก็คือตบมือทั้งสองลงพื้นดินสองครั้ง ครั้งแรกลูบหน้า ครั้งที่สองลูบหลังมือตลอดข้อศอก แล้วลูบกลับมาบนท้องแขนถึงข้อมือ ทั้งนี้โดยเริ่มลูบมือขวาก่อน นี่คืออ่า อ่ารูปแบบของการตะยมุมหรือการ ใช้ฝุ่นแทนน้ำในกรณีที่ไม่สามารถที่จะ กระทำการอาบน้ำละหมาดได้ ส่วนคำว่าอัตตะฮูรคำว่าตะฮูรก็คือ ฮุวะอัตตอฮิรฟีซาติฮิอัลมุตอฮิรลิฆอยริฮิ คำว่าตะฮูรก็คือสิ่งที่มีความสะอาดในตัวของมันและสิ่งนั้นเนี่ยสามารถจะ ไปกระจัดไปทำความสะอาดสิ่งอื่นได้ วะฮุวะอันบากีอะลาคินกอติ ก็คือสิ่งที่ คงไว้ถึงสภาพ ที่มันได้ถูกสร้างขึ้นมาที่เราได้สร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่หลั่งมาจากฟากฟ้า เช่นน้ำฝนหรือว่าน้ำ ลูกเห็บน้ำหิมะอะไรต่างๆหรือว่าน้ำที่ไหลอยู่ในดิน เช่น น้ำคลองหรือว่าน้ำตาน้ำน้ำที่เราขุดเจาะบ่อน้ำน้ำทะเล หรือว่า น้ำค้างอะไรต่างๆซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ สามารถนำมากระจัด ทำความสะอาดสิ่งสกปรกได้สามารถ นำสิ่งที่เป็น กระจัดสิ่งที่เป็นสิ่งนายิสได้ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำเหล่านี้หมายถึงว่าน้ำเหล่านี้น้ำคลองน้ำบ่อน้ำอะไรต่างๆน้ำเราสร้างมาด้วยกับความสะอาดตามธรรมชาติที่เราสร้างมาแต่ถ้าบังเอิญว่าได้มีสิ่งสกปรก เข้าไปปนเปื้อนหมายถึงว่าสิ่งสกปรกเนี่ยเข้าไปแล้วก็ ทำให้เปลี่ยนสสถานะของมันด้วยกับสิ่งสกปรก เช่นน้ำบ่อมีสัตว์ ตายลงไปแล้วก็มีกลิ่นเหม็นมีอะไรก็ได้ เปลี่ยนสภาพของน้ำสะอาดเดิมๆเราก็ไม่สามารถที่ จะนำน้ำในบ่อนั้นมา ทำความสะอาดได้เพราะ สิ่งสกปรกนั้นได้ เยอะแล้วก็ได้แปลสภาพของมันเป็นน้ำ สกปรก แต่ถ้าเกิดว่า สิ่งที่ ตกลงไปหมายถึงว่าสิ่งที่ตกลงไปในน้ำเนี่ยแล้วก็ เป็นสิ่งตัวสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสะอาดแล้วก็ไม่ได้ ส่งผลให้น้ำเสียอะไรก็ตามทัศนะที่ถูกต้องจากทัศนะ ของนักวิชาการสองทัศนะนั้นก็คืออนุญาตให้เอาเอาน้ำนั้นมา ทำความสะอาดได้ เช่น สิ่งสะอาดที่ว่านั้นก็เช่นพวกมีสบู่ตกลงไป หรือว่า ใบ พุทราที่เขาตำหรือว่าแป้ง หรือว่าดินอะไรต่างๆ ที่มันตกลงไปในน้ำแต่ว่าไม่ได้ทำให้น้ำเหล่านั้นเสียซึ่งทัศนะหนึ่งของนักวิชาการก็ถือว่าสามารถที่จะ นำน้ำเหล่านั้นมาทำความสะอาดได้ นี่คือก็ได้ว่าสิ่งที่ชี้เห็นถึงความ ความสำคัญของศาสนาอิสลามที่ อิสลามเป็นศาสนาแห่งความสะอาด ความสะอาดที่ว่าก็คือเป็นความสะอาดที่ ในรูปของอะไรรูปรูปธรรมก็คือสิ่งที่ศาสนากำหนดว่า สิ่งนั้นเป็นสิ่งสกปรก ก็ต้องจะกัด จัดการมันออกไป หรือสิ่งที่เป็น ความสะอาดในรูปธรรมก็คือ เขาเรียกสิ่งโสมมสิ่งอบายมุขต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิริก เรื่องของบิดาเรื่องของอะไรต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็น ความสะอาดในรูปธรรมก็หมายถึงว่าถ้าเกิดคนเราเนี่ยละหมาด ครบห้าเวลาทำอิบาดะห์ต่างๆครบแต่ขณะเดียวกันเราได้ ทำสิ่งสกปรกเช่นการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนการตั้งภาคีนั้นก็จะส่งผลกับอิบาดะห์ที่เราทำ ซึ่งการตั้งภาคีมันจะมีความต่างกับเรื่องของบิดา บิดาเนี่ยถ้าเกิดอิบาดะห์หนึ่งอิบาดะห์ใดเราทำ แล้วก็มีการอุติเข้าไปในอิบาดะห์นั้นอัลเลาะห์ก็ไม่รับ แต่จะไม่ส่งผลกับอิบาดะห์ที่ เราทำถูกต้องและก็ไม่ไม่ได้มีเรื่องบิดาเข้าไปซึ่งต่างกับชิริกที่เป็นชิริกใหญ่ ถ้าเราทำชิริกใหญ่เราก็ถือศีลอดเราละหมาด เราประกอบพิธีฮัจญ์เราทำอิบาดะห์ทุกอย่างแน่นอนอิบาดะห์ทั้งหมดอัลลอฮ์ก็จะไม่รับ เพราะตัวชิริกเนี่ยเมื่อเรากระทำแล้วมันจะมาทำลายอามาลอิบาดะห์ ต่างๆที่เรากระทำไว้โดยสิ้นเชิงซึ่งต่างกับเรื่องของอิบา บิดาบิดานั้นจะทำลายเฉพาะ อิบาดะห์ที่ เราบิดาเข้าไปพัวพัน ก็คือหมายถึงอิบาดะห์ที่มีการอุทิขึ้นมาในศาสนาอิบาดะห์นั้นอัลลอฮ์ก็ไม่รับแต่จะไม่ส่งผลกับอิบาดะห์ที่เราทำถูกต้อง ซึ่งต่างกับเรื่องของชิริก ซึ่งถ้าเราทำชิริกตั้งภาคีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นชิริกใหญ่ แน่นอน มันจะทำให้อามานอิบาดะห์ของเราทุกอย่างนั้นเป็นโมฆะอัลลอฮ์ก็จะไม่รับ นี่คือความอันตรายของชิริกและก็เป็นสิ่งโสมมอย่างหนึ่งที่เราจะต้องกระจัดออกไปเช่นเดียวกัน ไม่ใช่เฉพาะ นายิสสิ่งสกปรกที่เป็น นามธรรมที่จับต้องได้ รูปธรรมที่จับต้องได้แต่ว่าชิริกที่เป็น สิ่งสกปรกที่เป็น นามธรรมที่เป็นชิริกเป็นบิดาหรือสิ่งโสมม ในรูปแบบของอบายมุขต่างๆเราก็ต้องกระจัดออกไปจากชีวิตของเราเช่นเดียวกัน นี่ก็คือ สภาพของ สิ่ง สะอาดที่เรา สามารถที่จะนำ มาทำความสะอาดกับเราได้และเป็น สิ่งสำคัญที่เราจะต้อง เรียนรู้และก็ทำความเข้าใจในเรื่องของความสะอาดและก็ฮุกุมต่างๆของน้ำอันนี้ถือว่า เป็นการสรุป ฮุกุมความสะอาดหรือความสำคัญ ของความสะอาดเพราะความสะอาดนั้นมันเกี่ยวโยงกับเรื่องของการละหมาด การละหมาดที่ปราศจากความสะอาด ก็จะทำให้การละหมาดนั้นไม่ถูกรับเช่นเดียวกันเพราะ ความสะอาดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของ เงื่อนไขของการละหมาดฉะนั้นการเรียนรู้การทำความเข้าใจกับ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอิบาดะห์นั้นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น เช่นเรา ได้รู้ว่าน้ำอะไรบ้างที่เราสามารถนำมาขจัด สิ่งสกปรกได้ก็คือน้ำที่ในตัวของมันเนี่ยอัลเลาะห์สร้างมาตาม ธรรมชาติเช่นน้ำบ่อน้ำลำคลอง น้ำทะเลน้ำตาน้ำ อะไรต่างๆน้ำบาดาลที่เราขุดเจาะมาสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นน้ำที่มีความสะอาด และก็เช่นเดียวกันในกรณีที่เรา ไม่สามารถที่จะ ใช้น้ำได้ก็อัลเลาะห์ก็กำหนดให้เราใช้ดิน มาแทนการอาบน้ำละหมาด มามาแทนการอาบน้ำยกหะดัษหรือหะดัษใหญ่ หมายถึงว่าในกรณีที่เราไม่สบายสมมติว่าเราไม่สบายแล้วก็ เราอาจจะฝันก็ได้ฝันเปียก แล้วก็การอาบน้ำยกหะดัษเนี่ยที่ให้ร่างกายของเราเนี่ย ถูกน้ำทั้งหมดเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ กระทำได้เพราะเราเจ็บป่วยแน่นอนอัลเลาะห์ก็มีบทบัญญัติอย่างหนึ่งก็ให้เราสามารถทำตะยัมมุมได้โดยการใช้ฝุ่นนี่คือความ ง่ายดายของศาสนาอิสลามที่สอดคล้องกับยุคสมัยสอดคล้องกับสถานการณ์ที่ไม่ได้สร้างความยากลำบากให้กับมุสลิม ฉะนั้นการทำความเข้าใจในตัวบทหรือใน การปฏิบัติอิบาดะห์ต่างๆเนี่ยเราจะพบว่าในศาสนาอิสลามเนี่ย เป็นศาสนาที่มีความง่ายดายเป็นศาสนาที่มีความสะดวก สบายทุกอย่างกับมุสลิม ส่วนหนึ่งที่หลายคนมองว่าอิสลาม เป็นศาสนาที่ยากเป็นศาสนาที่ลำบากก็เนื่องจากว่าการที่เราไม่ได้เข้าใจในศาสนาของเรานั่นเอง เราไม่ได้ปฏิบัติ ตามแบบอย่างตามสุนนะห์ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งบางครั้ง ความยุ่งยากที่เกิดขึ้นใน บุคคลหลายกลุ่มที่บอกว่าอิสลามมีความยุ่งยากนั้นเกิดมาจากการอุทิกรรมหรือการ ทำสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้กระทำการเข้าใจในคำสอนการเข้าใจในตัวบทที่ผิดพลาด เกิดจากความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์จึงทำให้การ ปฏิบัติอามาลอิบาดะห์ในเรื่องอิสลามนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากลำบาก ฉะนั้นถ้าเราศึกษา ความเข้าใจในศาสนาของเราในเรื่องของฟิกในเรื่องของหลักการปฏิบัติต่างๆให้ถูกต้อง ศึกษาจากที่มาของมันแน่นอนเราจะพบว่า ศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่มีความสะดวกมีความง่ายดาย ง่ายกับการปฏิบัติและมีความสุขในการปฏิบัติตามหลักการของอิสลาม นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจใน คำสอนของอิสลามเพื่อเราจะได้เข้าใจศาสนาของเราที่ถูกต้อง และเพื่อเราจะได้ปฏิบัติ ศาสนาของเราด้วยกับความสะดวกด้วยกับความง่ายดาย ก็สำหรับบทเรียนใน บทที่ว่าด้วยกับ กฎเกณฑ์ของความสะอาดและเรื่องของน้ำก็คงจะ พบปะพูดคุยกับพี่น้องไว้เพียงแค่นี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์